วันนี้ผมก็พาท่านมาที่ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนี่นะครับ กินเนื้อที่สองจังหวัดห้าอำเภอ จังหวัดแรกคือจังหวัดเพชรบูรณ์ กินอำเภอเขาค้อ และอำเภอวังโป่ง จังหวัดที่สองคือจังหวัดพิษณุโลก กินอำเภอ นครไทย วังทอง และเนินมะปรางครับ ครับ นี่ก็คือบริเวณทางเข้า อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ซึ่งอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ที่ตั้งใหญ่ของอุทยานแห่งชาตินะครับ จะตั้งอยู่ที่ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกครับผม นี่ก็คือทางเข้า นะครับ ทางเข้าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ผมก็จะเดินทางเข้าตรงนี้แหละครับ เพื่อที่จะไปชม น้ำตกแก่งโสภานะครับน้ำตกแก่งโสภา แล้วก็ จะไปพักนอน ที่บริเวณหนึ่งของทุ่งแสลงหลวงซึ่งมีบรรยากาศนาข้าวเขียวขจีพร้อมกับทุ่งหญ้านะครับ ก็ น่าเที่ยวน่าชมซึ่งทุ่งแสลงหลวงนี่ก็ จะมีน้ำตก ก็ดูส่องสัตว์มา แล้วก็ ทุ่งหญ้าสวรรณา แสลงหลวงนะครับก็จุดน่าชม น่าเที่ยวก็ไม่มีเยอะครับ ไม่มีเยอะ นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินทางเข้าชมน้ำตกแก่งโสภา
ผมได้เดินทางมาถึงน้ำตกแก่งโสภา อยู่ในพื้นที่ทุ่งแสลงหลวงพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกเขตอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเดี๋ยวผมจะเดินลงไปที่น้ำตกแล้วก็ อยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเป็นเขตพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ นี่ก็เป็นตัวน้ำตกครับผมตัวน้ำตก ซึ่งถ้าเป็นหน้าฝนตามที่ทุกคนเล่ามาเจ้าหน้าที่อุทยานเล่ามาน้ำตกก็จะ ไหลหลากจากตรงนี้นะครับที่เรามองเห็นอยู่นี่ครับ ก็จะไหลมานะครับไหลมาจากตรงนี้นะครับไหลมาไหลมาแล้วก็ไหลใส่ตรงโน้นแล้วแถวนี้ครับที่ผมยืนอยู่เนี่ย ที่ผมยืนอยู่นี่ที่ผมยืนก็จะสาดลงไปนะครับ ไหลสาดลงไป ไหลสาดลงไปนู่นแหละครับ นู่น เรายืนมองอยู่น้ำตกก็จะไหล สวยงามมากครับ ตามภาพถ่ายที่ลงเฟซนะครับสวยงามมากแต่มาขณะนี้นะครับ ก็พอมีน้ำ แต่น้ำตกทุกที่ผมก็ไปมาหมดแล้วน้ำตกเล็กๆน้อยๆน้ำตกขนาดกลาง ก็ไปมาหมดแล้ว ครับไปมาหมดแล้วไม่มีน้ำมีแต่ก้อนหินไปดูแต่ก้อนหิน แต่ผมคิดว่าน้ำตกแก่งโสภาเนี่ย มันเป็นน้ำตกถือว่าขนาดใหญ่นะครับถือว่าขนาดใหญ่ลองลองจาก ลองลองจาก น้ำตกทีลอซูที่อยู่อุ้มผาง นะครับจังหวัดตาก ลองผมก็คิดว่าต้องมีน้ำแต่ผมก็คิดว่าน้ำก็คงไม่เยอะ นะครับน้ำไม่เยอะ เมื่อน้ำไม่เยอะผมก็ต้องมาเพราะว่าผมคิดว่าต้องมีน้ำตกให้ดูให้ชมแน่ แล้วก็ผมก็คิดว่าน้ำไม่เยอะ เมื่อน้ำไม่มีเยอะ มันก็ต้องน่าดูอยู่พอมีดูพอเป็นกระสายผมก็เลยต้อง ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ข้างล่างนะครับ มายืนอยู่ข้างล่าง ของน้ำตกแก่งโสภาครับผมอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งน้ำตกตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง นะครับซึ่งทุ่งแสลงหลวงนี่กินเนื้อที่ สองจังหวัดห้าอำเภอจังหวัดหนึ่งคือเพชรบูรณ์ กินเนื้อที่ของอำเภอเขาค้อและอำเภอวังโป่งส่วนพิษณุโลกก็กินอำเภอวังทองเนินมะปรางนครไทยครับมีเนื้อที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไร่ นะครับ นี่ก็ถ้าน้ำฝนนะครับท่านคิดดูนะครับ สูงสูงนะครับ สูงสูงถามเจ้าหน้าที่อุทยานน่ะเป็นแผงสูงสูงที่ผมจะชี้ให้ดูนะครับแผงสูงสูงตืด มาหมดเลยน้ำจะเต็มเลยครับ ไหลเต็มซัดซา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 อย่างแรงเลยครับ อย่างแรงเป็นแผ่นมาเลยครับเป็นแผ่นแผ่นตกลงมาชั้นที่สองนะครับตกลงมาชั้นที่สองที่กำลังเราเรากำลังเห็นตรงตกอยู่นี่ครับ ตกลงมาชั้นที่สองแล้วก็ไหลลงมาชั้นนี้แล้วก็ตกจากชั้นนี้อีกครับลงตรงนี้ครับ ก็ค่อยจะไหลไปครับผม ก็น่ามาเที่ยวน่ามาชมนะครับ น่ามาเที่ยวมาชม ตอนนี้ก็ พูดอยู่คนเดียวกลางหุบน้ำตก นะครับพูดอยู่คนเดียวกลางหุบน้ำตก ก็ผมก็ บ้าๆบอๆครับโควิดรอบสองนี่ก็หนักมาก ไปไหนมาไหนก็ลำบากบางที จะส่งคลิปก็ส่งไม่ทันเว้นวันส่งก็มีเพราะว่าอะไร เพราะว่ากว่าจะเดินทางได้แต่ละที่ครับ หนักจริงๆครับหนักแต่ผมก็จะไปเรื่อยๆตามความฝันของผมนะครับ
ครับ นี่ก็จุดหนึ่ง นะครับ ภายในทุ่งแสลงหลวง สวนสนครับสวนสน ครับสวนสนสวนนี้ก็ต้นก็ยังไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่ไม่เหมือนกับที่อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่นะ อันนั้นก็เป็นสวนสน ร้อยปีเลยครับ หรือสวนสนต้นสนสองร้อยปีที่ภูกระดึงอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนสนแห่งหนึ่ง อยู่ในทุ่งแสลงหลวง นะครับ ก็กว้างนะครับ กว้างใหญ่ กว้างใหญ่มากครับผม กว้างใหญ่มาก มีลานกลางเต็นท์ มีห้องน้ำ มีร้านอาหาร ครับผม ก็น่าเข้ามาครับ ตอนหน้าหนาวก็น่าเข้ามา พักนอนนะครับ ชมวิวทิวทัศน์ในทุ่งแสลงหลวงเพื่อจะเดินทาง ไปจุดท่องเที่ยวจุดอื่นต่อไปครับ
ครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่ง ของทุ่งแสลงหลวง นะครับ ทุ่งแสลงหลวงกินเนื้อที่ กว้างใหญ่มากครับผม ทุ่งแสลงหลวงกินเนื้อที่สองจังหวัดห้าอำเภอ ถ้ามีคนไปพูดไปคุยบอกว่าโอ้วันนี้ไปนอนที่ทุ่งแสลงหลวง พื้นที่อำเภอเขาค้อ ก็พูดถูกครับผม พูดถูก เพราะว่าทุ่งแสลงหลวง อยู่ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์พื้นที่จังหวัดพื้นที่ จังหวัดเพชรบูรณ์เขาค้อ ก็ยื่นเข้าไปตรงนั้น ครับ ถ้ามีคนบอกว่าโอ้ยไปพิษณุโลกไปนอนที่ทุ่งแสลงหลวง ก็มานอนที่อำเภอวังทอง หรือจะไปนอนที่อำเภอ เนินมะปราง อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของทุ่งแสลงหลวงเหมือนกันครับ ผมก็ เคยได้ยิน คนพูดคุยกันว่าในวงสนทนาโอ้ยไปไปเที่ยวทุ่งแสลงหลวง กัน เราก็นอนที่พิษณุโลกเลยแบบแวบเข้ามา ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ทุ่งแสลงหลวงอยู่ที่เพชรบูรณ์อยู่ที่เขาค้อมันจะไปอยู่พิษณุโลกยังไง ครับ ก็เป็นการสนทนาที่ถูกทั้งสองฝ่าย นะครับถูกทั้งสองฝ่าย ถ้าบอกว่าทุ่งแสลงหลวงอยู่ที่พิษณุโลกอยู่ที่อำเภอวังทองนครไทยเนินมะปรางก็ถูกคนนั้นก็ถูก ไอ้คนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยอยู่ที่เพชรบูรณ์ อยู่ที่อำเภอวังโป่งอยู่ที่ อำเภอเขาค้อ ก็ถูกเหมือนกันครับผม นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆครับก็ เป็นบรรยากาศ ทุ่งโล่ง แจ้ง ครับ มีการปลูกข้าว ครับปลูกข้าวเป็นทุ่งหญ้าเป็นสวนนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งของทุ่งแสลงหลวงครับ อีกมุมหนึ่งก็ จะไปถ่ายอีกมุมหนึ่งก็เป็นหญ้าแห้งเต็มนะครับ อีกมุมหนึ่งมุมเล็กๆก็พิงเป็นทุ่งนาข้าว นะครับ ทุ่งผัก ไรนาสวนผสม ก็มีครับแต่เป็นมุมเล็กๆตอนนี้ครับผม กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ